สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลาตกปลามหาเทพค่าย FC fa chai นะคะ วันนี้พกทุนมาที่ 600 บาทค่ะทุกคนเดียวเราจะไปกันที่ ห้องล็อบบี้ราชาลิงนะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทค่ะ สูงสุด 100ล็อกเป้าไปที่ bet 7เลยจ้า โอ้ช่วงเปลี่ยนด่านพอดีทุกคน อยากได้ตัวไหนเล็งไปเลยค่ะ ทุกคนปลาเล็กปลาน้อยไหลออกไปหมดแล้ว เอาโอ้โหเพิ่งแตกตั้งแต่เปิดเกม โอ้โห โอ้โห ทุน 700เหลือ 200 เอาได้ปลาโพนี่สวยงามค่ะ
ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
มาได้มา 700 ทุกคน เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกม ยิงปลาตกปลามาหาเทพอยู่ค่าย FC fa chai นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นรูปตัวลิงนะคะ หรือว่าเกมยิงปลาลิงนะคะ ใครที่หาหน้าเกมหน้าค่ายไม่เจอนะคะ จิ้มลิงก์ปักหมุดสอบถามน้องแอดมินได้เลย เกมยิงปลาค่าย FC แตกง่ายทุกเกมค่ะ ทุกคนใครไม่เคยถอนลองที่ค่าย FC รับรองได้ถอนแน่นอนจ้ะ
ฉันมาแล้ว คุณตีฉัน
มาขอกระสุนฟรีหน่อย โอ้โหหีบสมบัติกระสุนฟรี โอ้โห เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะที่เทคนิคง่ายๆของน้องที่เล่นนะคะ ก็จะยิงปลาเล็กปลาน้อยแล้วฉลับไปยิงปลาตัวใหญ่นะคะ
ฉันได้รับกระสุนฟรี
ได้กระสุนฟรีมา 40 นัดจ้า ไป โอ้โห ได้ราชาลิงมา 700 ทุกคน
สามารถตก
กระสุนฟรีถ้ายิงปลาเล็กตัวเล็กๆแตกจะได้ตัวคูณนะคะเอาสวยงามค่ะ โอ้โห กระสุนฟรีเอาเรื่อง โอ้โห ทุกคนขึ้นมา 4,000 กว่า
ใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
โอ้โหทุน 700 สุดจัดเลยราชาลิงของเรา ยิงปลาเล็กปลาน้อยแล้วฉลับมายิงปลาใหญ่ๆหรือว่ายิงตัวโบนัสนะคะปลาตัวโบนัสนะทุกคนรับรองแตกแน่นอนค่ะ ยิงปลาเล็กๆเพื่อให้เราได้กำไรเพื่อไปยิงปลาตัวใหญ่ต่อนะทุกคน อย่าไปใจจดใจจ่อแค่ปลาตัวเดียวนะ เอามาอีกหนึ่งรอบค่ะราชาลิงอีก700ทุกคน ปลาตัวเล็กบางทีมันก็ไม่แตกทุกคนเราก็ต้องเปลี่ยนกดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นมา 4,900 ทุกคนทุน700เอา210กับ280 5,300เปิดเกมมาก็เกือบจะหลับแล้วทุกคนแล้วมาได้กำไรทีหลังสุดยอดเลย ใครที่ดูอยู่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะจ๊ะ เอาหีบสมบัตินี่แหละใกล้ๆมือเบอร์สุดท้ายโชะโอ้โห
ฉันได้รับเงินสดฟรี
560โอ้ยได้น้อยกว่าเพื่อน ไม่เป็นไรยังไงกำไรเราก็ฉ่ำล้นมืออยู่แล้ว มาฉลามมา โอ้โหไม่มา
คุณตีฉัน
เอาสวยงามค่ะฉลามแตกมา560อุ้ยจะขึ้น 6,000 แล้วแก
ฉันมาแล้ว
มารา <laughs> ชาลิงออกมาอีกหนึ่งรอบทุกคนรอบนี้เราจะสามารถยิงราชาลิงแตกไหม ไม่กล้ายิงนานเลยกลัวเงินหมด
ตราบใดที่คุณมีเงิน
เอาสวยงามค่ะปลาโพนี่แตกมา 700 ทุกคนขึ้น 6,000 เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ใครๆก็สามารถตกปลาได้ ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
อ้าว 350 ค่ะปูกล้ามใหญ่ อุ้ยค้อนธานอสยังไม่ได้เลยนะ ยังไม่ได้ค้อนฟรีเลยวันนี้ เอาเงียบหมดเลยเงียบหมดเลยทีนี้เงียบหมดเลย อย่าบอกนะว่าจะโดน อุ้ยเงียบหมดเลยแก เอาปลาเล็กปลาน้อยไปหากำไรหาอันนี้กันก่อน อุ้ยเงียบหมดเลยเกินปุยมุย อุ้ยไม่ได้อะไรเลย เกินไปจริงๆ เกินไปมาก โอ้ยไม่ได้อะไรเลย
เย้
เอามาหีบสมบัติเบอร์นี้แหละ
รับสมบัติ ฉันได้รับเงินสดฟรี
เอา560อีกแล้วทุกคน2รอบแล้ว560มาขอกำไรอีกนิดนึง โอ้เมื่อกี้ขึ้นไปตั้ง 6,000 ทำไมไม่พอวะ โอ้โห พอเห็นว่าเราแตกเยอะมันก็เริ่มไม่แจกแล้วทุกคนตาม step นะคะ อุ้ยขอหน่อยเถอะ210มาปาโพนี่โอ้โหทุกคนค่ะน้องขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า